ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ ສະບາຍດີສຸຜູ້ສຸຄົນ ສຸໝ່ອງສຸບ່ອນ FC ທຸກທ່ານເນາະ ທີ່ເຄົາລົບແລະຮັກແພງທົ່ວໂລກ ມື້ນີ້ຍິນດີຮັບຊົມຊ່ອງຂອງน้องพาโชคพี่น้อง
แก่เฮ้ยแก่ขึ้นเทิงเฮ้ย
มาสิแก่
ให้แม่นี่เอาไป
กำลังสิเคลื่อนศพได้พี่น้องเอ้ย
แล้วบอกให้ไปทางนั้นทางนั้น โง่ๆมานี่ เฮ็ดแนวใดซั่นน่
ะ เคลื่อนศพได้พี่น้อง ปิดซะแม่ พัดลมน่ะ เออ ปิดซะ เออ เอาทางพุ้นเนาะ เขาเขียนได้
เขียนแต่คะแนนสิใส่ทางผิด
กูดึงออกผู้ไปผู้โลด เออ
เขาบ่มีแก๊บๆ
เออ เครื่อง เบิดละบ่ของลาวน่
ะ หั่นเด้ กองหั่นเด้
ฮะะ
นี่น่
อ้าว กองอยู่นี่ เอาไปนะแม่
แป้นเฮือนแป้นซานอยู่ไสลูก
ยัง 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 เออ เออ
เออ เสือละนอน สองมื้อสามมื้อละถ่ายบ่นอนในลาว
อ้าว เบิ่งเนื้อบ่มีถุงหยัง
เออ
ถุงผ้าบ่ เนาะ
หายเคราะห์หายเข็ญหายพยาธิโรคา ปัดไอไข้พยาธิไปลูก
ใกล้สิฮอดแล้วพี่น้องเอ้ย มันก็หลายเติบอยู่พี่น้อง เปิดสาละวันไปแหง่งๆ เปิดสาละวันไปแหง่งๆ วะ รถใหญ่มากเลยพี่น้อง หลายสมควรอยู่ได้คนค่ะพี่น้อง มาฮอดเลยพี่น้อง
น้ำ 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 โอ้ย บายแบบที่เย็นๆ ผ่านแม่น้ำก็ น้ำเด้อ น้ำเด้อ เย็นเดียว
โอ้ย แดด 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 นี่เนาะ เพิ่นเลือกหม่องอยู่ พี้เนาะ เพิ่นเลือกอยู่พี้ อยู่ใกล้หมู่เนาะ ล่ะ นี่ เออ เพิ่นบ่ไปอยู่นำซุมหมู่ได้พุ้น ซุมหมู่ผู้จี้ๆ กันอยู่พุ้น เออ พี่น้อง ทางนั้นผู้หนึ่งเด่น ผู้นั้นน่ะเนาะ โอ้ ผู้หนึ่งหวาอยู่ พี่น้อง โอ้ย พี่น้องเอ้ย นะ ลงมื้อเดียวกันหั้นเนาะ โอ้ ทางนั้นน่ะศพหนึ่ง แต่รอเผาผู้นี้แล้วก็เอาผู้นั้นมาพี่น้อง เพิ่นเลือกอยู่ข้างนี้ลุง เลือกอยู่ข้างนี้
เพิ่นได้เลขมาแต่ไส
ฮะ
เพิ่นได้เลขมาแต่ไส
ไผ
ไอ้หาน่ะ
จักแล้ว
เพิ่นเบิ่งนำมะเขือน่ะบ่ มาปาดมะเขือปาด
เออ
บอกแม่ไว้ให้เบิ่งเด้อ
บ่ได้เห็นแล้วบ่จักได้
บุญไผบุญมันเบิ่งกัน
เออ
ให้ได้
เงี่ยงเลยเสียงแท้เนาะ นั่นน่ะ เออ
พ่อใหญ่น่ะห่วงอันนี้แล้ว มีผู้ชาย ย่านผู้บ่มาเบิ่ง ย่านมันสิมาซุมพื้นซุมไฟ
ศพยังเงี่ยว นะพี่น้อง สองศพจูดพร้อมกันได้นี่ ไล่เลี่ยกัน
เพื่อนมาแล้วบ่จัก
เจ้าก็ไปแต่งข้างนั่นบ่ แม่อ้าย แม่อ้าย พุ่นจะไปแต่งข้างนั่น เออ เผาพร้อมกันสองศพพี่น้อง
ป้ามอย
ฮะ ฮะ
เห็นแล้วพ่อป้ามอย
บ่ เออ เออ ลาวคือพ่อลาวเนาะ หน้าตาลาว
เดือนละก็ให้นะพ่อใหญ่ ทำไมไม่เปิดธรณีกันแสง
ทางกระเต็ก ใช่อีสะ บวชบ่ มันบวชบ่ เออ ยังเหรอวะ ยาคูบ่ทันได้วาง <laughs> ผู้ตายไปจั่งบ่ฮ้อนบ่ฮน มอดไห้มอดซอยนะ จั่งบ่ฮ้อนบ่เดือด เขาเจ้าว่า
ฮูปในใส่เขาตั้ง
ฮูปบ่ได้เอามาได้ อันพ่อเฒ่าว่า อันมันแตกแล้วบ่เอาไปกะอย่าแล้วว่ะ เอาไว้ไว้ อันลุงว่า
ฮูปได้ก็บ่ให้เอา ให้เอาฮูป อันนี้กูถ่ายกับลูกกูเด้อ กูซื้อครับนะ กูตายนะ
อ้าว ยังมีทางเขา
อีกศพ
ศพหนึ่งอะเด้
อันนั้นทางเขา เออ ของผู้นั้น
อ่ะ ของผู้นั้น ของผู้นั้นศพข้างนั้น บาทเดียวกันพี่น้อง เพิ่นน่ะเลือกอยู่ข้างนี้เพิ่นน่ะ ปกติบ่มีของไผได้ในนี่เนาะ
มาคือโฮม
เออ เพิ่นมักอยู่โฮม ปกติมาส่งสการแม่ใหญ่ล้วนแถวนี้บ่มีของไผเลย เพิ่นคือศพแรกว่าซะ
โอ้ย ถ่ายคลิปเอาใส่ถุง
แต่อันนั้นก็เพิ่งสิเห็น เฮาก็เพิ่งสิเคยเห็นสองศพจูบพร้อมกันพี่น้อง
มิดบ่มีมิดบ่
โอ้ ป้าช้างไห้อยู่ย่อยๆ อยู่ป้าช้าง <laughs> ช้างกับลูกสาวเพิ่นนะ เดือน ช้างกับลูกสาวเพิ่นนะ บอกอย่าไห้เด้อว่ะ บวชจูงพ่อขึ้นสวรรค์อย่าไห้เด้อว่ะ ไห้อยู่ย่อยๆ ลูกสาวเพิ่น
มันน่าเกลียดเลยเนาะ
มันอยากอยู่ฮ่มน้ำ
มันมักอยู่ฮ่มอยู่เย็นแนวนี้ได๋
เออ อยู่หั่นมันแดดกลางแดดแล้วว่ะ ได้อัดหมู่แล้วว่ะ <laughs> ความคิดเพิ่นว่าซั่น เดา พอเดา แม่ตาก็เดาไปซื่อๆ ดอก
อยู่ฮ่มๆ เที่ยวไปเล่นนำหมู่เอา เออ ก็ต่างหาก
เตรียมสิจูดแล้ว พี่น้องเลย มาอีกแล้วศพหนึ่ง จูดพร้อมไล่เลี่ยกัน โอ้ย บ้านเดียวกันเนาะ บ่อยากเชื่อพี่น้อง โอ้ย ตายมื้อเดียวกัน
10 ໄດ້
แม่นางขาวน่ะ 10 บ่
เออ 10.
แม่นางขาว 10 จั่ว 8 พี่น้อง
แม่นางขาว
แม่นางขาว 10 จั่ว 8
108
เอามา จูดพร้อมกันพี่น้อง เผาพร้อมกันสองศพ บ่อยากสิเชื่อพี่น้องเอ้ย
บ้านเฮาครั้งแรกเด้
แม่น ครั้งแรก จูดพร้อมกันสองศพเนี่ยนะ เห็นแต่บ้านดงหว่างหั้นนะ บ้านดงน่ะเห็นอยู่หว่างหั้นน่ะ
เอาดาวลงมาสาม
อุ้ย สามบ่ เออ สองศพซ้อนพี่น้อง ลาแล้วพี่น้อง สำหรับคลิปนี้พี่น้อง คลิปหน้าพบพ้อกันใหม่พี่น้องเอ้ย บ่อยากเชื่อหั้นนะ มาจูดพร้อมกัน เผาพร้อมกันตั้งสองศพพี่น้อง จะเงิด ตัวหนึ่งเผาอยู่นั่น นั่นแหละว่าเผาทางนี้
บ้านเพิ่นอยู่ทางนั้น
ลาแล้วพี่น้อง สบายดีสุขุสุขคนเด้อ ฝากเบิ่งฝากชมพี่น้อง กดไลค์กดแชร์ให้ได้เด้อพี่น้อง สบายดี